ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Slime Memory Isekai กันด้วยนะครับก็มาอยู่กับเกม Slime เหมือนเดิมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดู patch note ของวันที่ สิบสอง กันอ่าของวันที่ สิบสอง กันเนาะอ่ะ ก็จะเข้าวันพรุ่งนี้เนาะ ก็เดี๋ยวเรามาดู patch note กันนิดนึงเนาะว่ามันมีอัปเดตอะไรบ้างนะครับ อ่ะ มาดูที่ตัว patch note กันเลยไอ้เหมือนเดิมนะก็เราจะเริ่มกันที่การขายของ แพ็ค All Star เหมือนเดิม หนึ่ง week ก็คืออาทิตย์หนึ่งเหมือนเดิมเลยก็จะรีแพ็คก็จะถูกรีไปเรื่อยๆเนาะสำหรับแพ็ค All Star ใครที่ เป็นสายซื้อพวก แพ็ค All Star อยู่แล้วที่ได้ตัวละคร อี เอ็กซ์ เนาะก็ จัดกันได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูไฮไลท์ในส่วนของ วันที่สิบสองกันวันศุกร์เนาะ ก็จะเป็นในส่วนของตัว ละครบลัง Festive Surprise Mission Super Isekai Rivalry part ที่สามนะก็เป็นตัวคริสต์มาสเนาะ ซึ่งเป็นบังคริสต์มาสเนาะอ่า ก็ค่อนข้าง ดูดีเลยนะสำหรับตัวบลังเนาะ เป็นตู้ part ที่สามของทีมคริสต์มาสเนาะ ก็เป็นน่าคิดว่าจะเป็นธาตุดินแหละ อ่ะตัว meta น่าจะเป็นธาตุดินเนาะน่าจะเป็นตัว damage ตัวสุดท้ายของทีมนี้แหละ คิดว่าไม่ไม่น่ามี part ที่สี่แล้วนะน่าจะเป็น part ที่สามสุดท้ายจบที่ตัวของบลังเนาะ อ่ะอันนี้ก็จะเป็นไฮไลท์ของการอัปเดตวันพรุ่งนี้เนาะเป็นตู้กาชาใหม่ ในส่วนของ part ที่สามนะอ่ะแล้วก็จะมีในส่วนของ Hero Jubilee ก็คือคอนเทนต์หลักของ ทีมคริสต์มาสก็มาแล้วเนาะก็จะให้ได้เราได้เล่นกันนะครับ ก็จะเริ่มวันที่สิบสองจบวันที่สิบเจ็ดนะ จบค่อนข้างเร็วเนาะอันนี้ เพราะว่ากำลังจะขึ้นปีใหม่ด้วยนะครับ อ่ะแล้วก็จะมีอีกหนึ่งอีเวนต์เนาะเป็นอีเวนต์กลับมา rerun อีกหนึ่งครั้งในส่วนของ Holy Knight Battle Demonic Gift นะ ก็เป็นกิจกรรมที่ ไปต่อสู้นี่แหละ แล้วก็รับของรางวัลเป็นเหรียญมิโดสี่ปีเนาะแล้วก็ พวก hammer ค้อนต่างๆอะไรพวกนี้ เริ่มวันที่สิบสองเหมือนกันจบวันที่ยี่สิบหกเนาะ ก่อนสิ้นปี แล้วก็อ่ะ ไฮไลท์อีกหนึ่งอันเนาะ ก็คงหนีไม่พ้นในส่วนของการแจก อ่า ตั๋วกาชาเปิดตู้ละครบลัง นะในส่วนของตู้ละครตัวบลังคริสต์มาสเนาะสามปี อ่ะไม่ใช่ ไม่ใช่ตู้สามปีสิ ต้องเป็นตู้ตัวละครบลัง part ที่สามอ่า ก็จะมาให้เปิดให้ฟรีสิบ roll เหมือนเดิม ใครดวงดีก็คงจะได้ตั้งแต่สิบ roll แรกเลยเนาะ อ่ะเขาก็ช่วยเราสิบ roll นะ อันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเนาะ ในส่วนของ login bonus ก็เริ่มวันที่สิบสอง นะ จบวันที่สิบสองเหมือนกันนะจบเดือนสิบสองนะสิบสองจบเดือนสอง เริ่มวันที่สิบสองจบวันที่ยี่สิบสองในส่วนของกิจกรรมนี้ก็คือ ใครยังไม่ได้รับไปยังไม่ได้รับในส่วนของฮิตะรีบไปรับเนาะเพราะว่าของฮิตะน่าจะหมดก่อนนะเขาจะแจกเป็นเป็น week week เนาะ แล้วก็จะมาต่อในส่วนของ Rimuru Prediction Quest นะ ที่รอบนี้จะเป็น Body Spirit เขียวเนาะ อืม ตัวบลังอาจจะมีเป็น skill ของ debuff ก็ได้นะ เพราะว่าตัว หรืออาจจะเป็นการเป็น debuff หรืออาจจะเป็น buff ของตัวเองก็ได้นะ เพราะว่าด้วยความที่ พอ Rimuru Prediction Quest มาเป็นเขียวนี่อาจจะเป็น skill Body Spirit ก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันเรื่อง skill เนาะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากัน คิดว่า เอ่อ น่าจะมีอัปเดตตัว skill ให้เห็นภายในเย็นนี้นะ คิดว่านะครับ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่ะสุดท้ายก็จะเป็น weekly bingo mission เนาะ ที่จะเริ่มวันนี้เลย นะแล้วก็จบวันที่สิบห้านะครับ แล้วก็สุดท้าย จะเป็นในส่วนของ Clean Color Rookie กิจกรรม Rookie กลับมาเหมือนเดิมนะ เป็นกิจกรรม Rookie Support เนาะเหมือนเดิมก็คือช่วยผู้เล่นใหม่ ก็แจกไอ้ Flashback Crystal ก็ใครที่เริ่มเล่นใหม่กับทีมนี้ ก็เตรียมตัวรับของรางวัลที่แบบเป็นพวก อี พี เงิน หินอัปเกรดอะไรต่างๆ อะไรพวกนี้จะได้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หิน Flashback เนาะสีน้ำเงินจะได้ค่อนข้างเยอะ เริ่มวันที่สิบห้าเนาะจบวันที่ อืม จบวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนหนึ่งเลย นะ อันนี้อยู่นานอยู่ค่อนข้างนานเนาะก็คือปีหน้าเลย ปลายปีอ่า ประมาณสิ้นเดือนปีหน้าเลยเนาะ แต่หลักๆคงเป็นในส่วนของ อ่าการแจกของตัว บัตร สุ่มตัวบลังเนาะสิบโล แล้วก็ อ่าวิโอเล่เนาะ อ่ะ ตู้กาชาหลัก Super Isekai Reverie part ที่สามในส่วนของบลังนะครับ เอารายการอัปเดตก็จะมีประมาณนี้เนาะ หลักๆก็คงจะเป็นตู้บลังแหละที่จะเข้ามานะ ที่น่าสนใจเลยเนาะ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับรายการอัปเดตทั้งหมดนะวันนี้ พรุ่งนี้น่าจะเข้าประมาณเก้าโมงเนาะเวลาไทยบ้านเราเหมือนเดิม ก็ ถ้าเพื่อนๆชอบถูกใจฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ ไว้เดี๋ยว เอ่อ ตอนตัวบังเข้ามาน่าจะผมน่าจะได้เต็มทีมแล้ว อาจจะได้มาเล่นให้เพื่อนๆดูแล้วเนาะก็สำหรับวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ